สื่อวิดิทัศน์ แหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ โครงการ เอส พี ทู ไทยเข้มแข็ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงเรียนพิพัฒน์ราษฎร์บำรุง อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เรื่อง ตำนานนางฟ้าหยาด
หนองแปนอยู่ที่แดนเมืองกำมะลา ทุ่งหนึ่งแลไกลสุดตา น้ำกล่าวมาว่านอนสาวเอ มีเมืองเมืองหนึ่ง ลูกสาวสวยซึ้งและมีเสน่ห์ เสียงสร้อยมอบรักทุ่มเท แต่รักมาแพ้เพราะคนสอพลอ ฟ้าแดดสง
ตำนานฟ้าหยาดที่ปรากฏในใบลานเก่าแก่ เป็นประวัติความเป็นมาแห่งความรักของพระนางฟ้าหยาดกับพระยาสุราช หรือมีชื่อหนึ่งว่าเสียงสร้อย ซึ่งดินแดนแห่งความรักของพระนาง ปัจจุบันนี้อยู่ที่บ้านโนนเสาเอ ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์
หนองแปนอยู่ที่แดนเมืองกำมะลา ทุ่งหนึ่งแลไกลสุดตา น้ำกล่าวมาว่านอนสาวเอ มีเมืองเมืองหนึ่ง ลูกสาวสวยซึ้งและมีเสน่ห์ เสียงสร้อยมอบรักทุ่มเท แต่รักมาแพ้เพราะคนสอ พลอ ฟ้าแดดสงยาง อยู่ไม่ห่างจากเมืองเสียงสา ฟ้าหยาดนะเสียงสร้อยมา ที่สวนปรึกษานางจะรอ แต่บุญมีน้อยอำมาตย์พลอยชาติคนซอพลอ จับเสียงสร้อยมาฟ้องผู้พ่อ ถูกตัดคอชีพสิ้นดินรน เสียงสองเสียงสารู้ข่าวว่าเขาฆ่าน้องตน จึงสั่งแกนระดมพลได้หลายหมื่นคนเพื่อหวังชิงชัย พ่อนางฟ้าหยาดสู้ใจขาดถูกย่ามน้ำใจ สองเมืองจึงเกิดศึกใหญ่ผู้คนล้มตายไม่เหลือเชื้อพันธุ์ มาบัดนี้ที่มีก็เพียงเรื่องเล่าโนนสาวเอโนนแปโนนขวาวคนแก่เท่าท่านเล่าสู่กัน พระธาตุยาคูมีจริงอยู่ตราบเท่าทุกวันโนนสาวเอก็มีเหมือนกันปัจจุบันอยู่บ้านน้องแป มาบัดนี้ที่มีก็เพียงเรื่องเล่าโนนสาวเอโนนแปโนนขวาวคนแก่เท่าท่านเล่าสู่กัน พระธาตุยาคูมีจริงอยู่ตราบเท่าทุกวันโนนสาวเอก็มีเหมือนกันปัจจุบันอยู่บ้านน้องแป